คนไทยนะครับที่อยู่ในประเทศกัมพูชาเนี่ยก็ยังทยอยเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องทางด้านของชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับล่าสุดตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนถึงปัจจุบันครับเข้ามาแล้วกว่า 400 คน โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเดินทางออกไปที่กัมพูชาทางช่องทางธรรมชาติ เพื่อที่จะทำงานกับบ่อนออนไลน์ในกัมพูชาครับ ที่จุดผ่านแดนนะครับถาวรบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้วครับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชานำคนไทยจำนวนหนึ่งครับข้ามสะพานมิตรภาพเข้ามาส่งให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย รับตัวไปดำเนินการตรวจคัดกรองโควิด -19 ตามระเบียบการรับส่งตัวคนไทยกลับประเทศ โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อย 1201 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศประจำจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของจังหวัดสระแก้วนะครับก็ร่วมกันรับตัวคนไทยทั้งหมดเข้าสู่ขั้นตอนของการตรวจวัดอุณหภูมิตามร่างกายเพื่อป้องกันโควิด -19 จากนั้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบเอกสารการเดินทางข้ามชายแดน ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารเดินทางพบว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเดินทางข้ามไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาทางช่องทางธรรมชาติ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการปรับคนละ 800 บาทและก็ได้นำตัวทั้งหมดเนี่ยนะฮะส่งให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการกักตัว 14 วัน ทั้งนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะครับมีคนไทยที่ทำงานอยู่ในบ่อนออนไลน์ประเทศกัมพูชา เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยด้วยจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกมากเป็นพิเศษ โดยจะเห็นได้จากสถิติของเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ 1201 เมื่อต้นเดือนกันยายนจนถึงวันที่ 27 กันยายนนะครับมีจำนวนเกือบ 400 คน ขณะเดียวกันครับคนไทยที่เดินทางข้ามมาเนี่ยนะฮะก็เปิดเผยว่าพวกตนเนี่ยเดินทางข้ามชายแดนทางช่องทางธรรมชาติ ไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาเมื่อช่วงกลางปี 2563 ที่ผ่านมา เพื่อที่จะทำงานกับบ่อนออนไลน์ในกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชาครับหลังจากทำงานในบ่อนออนไลน์มานานจนไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน จึงคิดถึงบ้านเกิดนะครับแล้วก็ประกอบไปกับขณะนี้เนี่ยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยลดน้อยลงจึงชักชวนกันเดินทางกลับประเทศไทย โดยส่งเรื่องขอเดินทางกลับประเทศไทยไปยังสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญหลังจากสถานทูตไทยเนี่ยนะครับที่กรุงพนมเปญอนุญาตให้เดินทางกลับประเทศไทยได้จึงเดินทางกลับข้ามมาฝั่งประเทศไทยโดยพวกตนก็ยินดีที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการกักตัว 14 วันตามมาตรการของสาธารณสุขไทยตามระเบียบต่อไปนะครับ
ที่เพชรบุรีครับตอนนี้ตั้งทีม CCRT
ครับ
ตรวจหนักทีเดียวครับในเรื่องของแรงงานต่างด้าวแรงงานประมงแล้วก็มีการเร่งคัดกรองเชิงรุกทั้งอำเภอบ้านแหลมเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 ที่อาจจะลุกลามเพิ่มมากกว่านี้ครับ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนำคณะนายอำเภอบ้านแหลมนายแพทย์อมรเทพบุตรกตัญญูผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแหลมแล้วก็คณะแพทย์สสจ.พยาบาลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับลงพื้นที่ไปตรวจคัดกรองเชิงรุกอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์อมรเทพบุตรกตัญญูผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแหลมก็บอกว่าจากการพบ กลุ่มเสี่ยงเดิมนะครับก็คือแรงงานต่างด้าวแรงงานประมงที่มาจากคลัสเตอร์ของแพต่างๆจุดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับประมงก็เริ่มตั้งแต่จุดแรกที่เอาอาหารทะเลขึ้นมาจากเรือจากนั้นก็แปรรูปการแกะหอยแกะปลาหมึกซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแรงงานพม่าครับแรงงานรายวันที่ตระเวนทำงานในแต่ละบ้านส่งผลให้เป็นพาหะการนำเชื้อแพร่ระบาดสู่คนกลุ่มใหม่ได้ครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยบ้านแหลมเนี่ยพบผู้ติดเชื้อวันละ40รายเพราะฉะนั้นต้องเร่งการตรวจคัดกรองเชิงรุกทั้งอำเภอบ้านแหลมถ้าพบผู้ติดเชื้อก็จะแยกไปที่โรงพยาบาลสนามหนองชุมพลจุดพักคอยครับส่วนกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็ให้กักตัวที่บ้านเพื่อรอการตรวจซ้ำอีก 5-7 วันสำหรับเรือที่จะเข้าเทียบท่านะครับให้มีการลอยลำรอรับการตรวจก่อนที่เรือจะเข้าฝั่งในส่วนผู้ที่ไม่พบการติดเชื้อก็จะดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการส่งเข้าไปฉีดวัคซีนก็คาดว่าวันนี้ครับจะเร่งตรวจให้ได้ 5,000 คน นอกจากนั้นครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแหลมก็ยังบอกอีกว่าจากการตรวจแรงงาน100 คนเนี่ยพบผู้ติดเชื้อ 5 คนครับ ขอให้คำนึงถึงการใช้ชีวิตให้ระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันครับนั่งล้อมวงทานข้าวด้วยกันช่วงนี้ก็ขอให้ต่างคนเนี่ยต่างกินก่อนนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องความสะอาดของห้องน้ำด้วยอุปกรณ์ก๊อกน้ำพยายามทำความสะอาดให้สม่ำเสมอนะครับฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับเพราะถ้ามีเชื้อเนี่ย จะไปติดอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ได้
การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีครับก็ลุยแจกซี่โครงไก่แล้วก็ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับเพื่อเป็นอาหารในยามยากในช่วงของโควิดครับ ทางด้านของนายสมโพ นมะออุครับสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอเมืองชลบุรีครับก็พร้อมด้วยทีมงานก็ลงพื้นที่ซอยบ้านสวนนะฮะพร้อมกับนำขนมจีนแกงเขียวหวานไก่น้ำดื่มขนมปังไส้สับปะรดรวมทั้งซี่โครงไก่100 กิโลกรัมครับไปแจกให้กับประชาชนที่ประสบภัยโควิด -19 ทำให้มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากมายที่สำคัญครับพบว่าในพื้นที่ที่มีการกักตัวนะครับเนื่องจากมีกลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยโควิดจำนวนมากเช่นกันก็สร้างความดีใจให้กับประชาชนที่ได้รับแจกกันอย่างมากมายเนื่องจากต้องกักตัวอยู่บ้านไม่กล้าออกไปนอกบ้านเกรงว่าจะติดโควิด -19 นายสมโพเนี่ยท่านบอกครับว่าตนเองนำขนมจีนแกงเขียวหวานไก่น้ำดื่มขนมปังไส้สับปะรดมาแจกให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องทุกวันอาทิตย์ครั้งละ300ชุดและก็ได้นำซี่โครงไก่จำนวน100กิโลกรัมมาแจกจ่ายอีกด้วยอย่างไรก็ตามครับช่วงนี้การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ยังเพิ่มอีกจำนวนมากก็อยากให้ทุกคนอยู่กับบ้านนะฮะตนเองพร้อมด้วยทีมงานก็จะนำสิ่งของไปแจกให้ถึงที่ไม่ต้องแออัดรอรับของแจกเพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองครับ
ที่ระยองนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดอาคารโรงพยาบาลระยองสาขาเกาะหวายแห่งที่ 3 เพื่อเป็นศูนย์อาชีวเวชศาสตร์และคลินิกครอบครัวให้บริการประชาชนในพื้นที่นะครับเพื่อลดความแออัดของโรงพยาบาลระยอง ดร.สาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดินทางไปเป็นประธานเปิดป้ายอาคารและลงนาม MOU รับมอบรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย ทางด้านของนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับที่โรงพยาบาลระยองเนี่ยมีผู้เดินทางมารับบริการประมาณวันละ 2,500 คน ก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆครับสร้างความแออัดแล้วก็ระยะเวลารอรับการรักษาเนี่ย จะค่อนข้างนานขึ้นแล้วก็ยังมีพื้นที่จอดรถสำหรับผู้มารับบริการเนี่ยค่อนข้างจำกัด ประกอบกับนโยบายบัตรทองรักษาทุกโรคที่เอื้อให้ประชาชนสามารถตัดสินใจไปใช้บริการได้สะดวกมากขึ้นเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาครับโรงพยาบาลระยองเนี่ยได้เปิดโรงพยาบาลระยองสาขาตะพงสาขาเนินพระและสาขาเกาะหวายแห่งนี้ครับเป็นลำดับที่ 3สำหรับอาคารแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งศูนย์อาชีวเวชศาสตร์และคลินิกครอบครัวเกาะหวายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพื่อลดความแออัดแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการจัดบริการเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยทางโรงพยาบาลระยองสาขาเกาะหวายแห่งนี้ครับเริ่มเปิดบริการตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2563 แล้วก็ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปคลินิกแพทย์แผนไทยมีคลินิกเวชกรรมหรือการรักษาโรคจากการทำงานมีคลินิกประกันสังคมคลินิกครอบครัวคลินิกสุขภาพเด็กและการวางแผนครอบครัวมีตรวจมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมนอกจากนี้นะครับก็ให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยด้วยครับรวมทั้งการให้บริการเจาะตรวจเลือดตรวจปัสสาวะแล้วก็มีแพทย์พยาบาลที่จะคอยให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ถ้าต้องการการรักษาจากแพทย์เฉพาะทางครับก็จะมีการส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลระยองต่อไปด้วยครับ